สวัสดีครับเพื่อนๆ และในวันนี้เรามาต่อกันกับคลิปของคุณ Spidarrund กันครับ แหมคลิปแรกอ่านผิด ไปอ่านเป็น Spider Run ก็เขินไปเลยสิฮะ ซึ่งถ้าเพื่อนๆยังไม่เคยดู part แรกที่ผมทำไป ผมแปะลิงก์เอาไว้แล้วกันนะครับ คำเตือน เนื้อหามี spoil และผลงานทั้งหมดเป็นของคุณ Spidarrund เปิดฉากมาในซีซั่น 3 ที่เรื่องก็จะต่อจากเดิมก็คือ ตอนที่ตัวของซามูไร Mutant Skibidi Toilet ได้วาร์ปมาหา Point of View Cameraman และเอาดาบฟันปอกแขนของ Point of View Cameraman ครับ แต่ Point of View Cameraman เนี่ยก็ป้องกันเอาไว้ได้ ด้วยใบมีดจักรกลของเขา ตัวของซามูไร Mutant Skibidi Toilet ที่เห็นอย่างนั้น ก็ได้ปัดดาบออกมาแล้ววาร์ปหายไป และเขาก็ได้ชแวบมาอยู่ข้างๆตัวของ Point of View Cameraman ครับ จากนั้น Point of View Cameraman ก็โดนซามูไร Mutant Skibidi Toilet ซัดกระเด็นจนลงมานอนกับพื้น ก่อนที่ตัวของซามูไร Mutant Skibidi Toilet จะมาซ้ำ ทันทีที่วาร์ปมาซามูไร Mutant Skibidi Toilet ก็จับตัวของ Point of View Cameraman ยกขึ้นมาครับ แล้วก็โยนตัวของ Point of View Cameraman กระเด็นลงไปนอนกับพื้นอีกรอบ แล้วคือพี่คิริโตะของเรา ก็คือโดน Driller Mutant Skibidi Toilet ตื้มเหมือนกันฮะ เรียกได้ว่าอิบอายกันทั้งคู่ครับจังหวะนี้ จากนั้นซามูไร Mutant Skibidi Toilet ก็จะวาร์ปมาอีกที และพยายามจะปิดชีพ Point of View Cameraman ครับ ตายไปซะ แต่ทันใดนั้นเองก็ได้มี TV Man มาช่วยด้วยการปล่อยแสงสีฟ้าใส่ซามูไร Mutant Skibidi Toilet และ Driller Mutant Skibidi Toilet จนทำอะไรไม่ได้เลยครับ นอกจากนั้นยังมีตัวละครโดรนแมนตัวหนึ่ง ที่บินลงมาพร้อมกับยิงลำแสงใส่ Driller Mutant Skibidi Toilet อีกด้วย ใช่ พวกเขาคือโดรนแมน ผมก็รู้มาจากคอมเมนต์นี่แหละ แล้วคืออย่างเท่เลยฮะ เจ้าซามูไร Mutant Skibidi Toilet ก็ได้ตัดสินใจจะวาร์ปขึ้นไป เพื่อที่จะเสียบจากข้างหลังฮะ พี่คิริโตะของเราก็ชี้ฮะ ระวังมันจะเสียบข้างหลังเองแล้ว แต่ชะอ้าวซามูไร Mutant Skibidi Toilet โดนปัดกระเด็นตุยเย่เฉย โดยที่คนมาปัดเขาก็คือลาร์ดโดนแมนนั่นเองครับ ซึ่งตัวของลาร์ดโดนแมนก็ได้ยิง missile ขึ้นฟ้า ตัวของ TV Man ก็ได้เรียกให้ตัวของ Point of View Cameraman ไปหาเขาครับ มานี่เร็วถ้าไม่อยากกลายเป็นเศษเหล็ก และพี่คิริโตะก็พุ่งตัวไปด้วยเช่นกัน คือพี่แกพุ่งมาแบบทั้งๆที่ยังคลานอยู่เฉยเลย และแล้ว missile ก็ได้ลงปักหัวเจ้า Driller Mutant Skibidi Toilet ในที่สุด ตูม อย่างเดือดเลยโว้ย มาถึงโดรนแมนที่ช่วยยิงสกัด ก็ได้มาจับมือกับ Point of View Cameraman ครับ หรือผมควรเรียกเขาว่าท่านผู้พันดี เพราะว่าเขามีป้าย Army ที่บ่งบอกถึงการเป็นทหารด้วย เอาเป็นว่าเขาทั้งสองก็จับมือกันครับ และตัวของลาร์ดโดนแมนก็จะโดดลงมาครับ โอ้โห อย่างเท่เลย คือชื่อของพวกโดรนแมน ผมไม่มั่นใจนะครับ ถ้าใครรู้ชื่อจริงๆ ก็ช่วยบอกหน่อยนะ และตอนถัดมาเราจะได้เห็นสงครามระหว่างพวก cameraman ที่ยิงสกัดพวก Skibidi Toilet อยู่ครับ และ cameraman ก็ทำท่ากด dislike เฮ้ยเพื่อนเรากำลังอิบอายกันแล้วโว้ย โดยในเบื้องล่างของเรา เราจะได้เจอกับพวก Skibidi Toilet เพียบเลยฮะ ซึ่งพวกมันก็กำลังจะไป fight กับกองกำลังพี่เบิ้มนั่นเอง และแล้วความหมายก็ได้มาถึงตัวของ Point of View Cameraman ฮะ เรียกได้ว่าลางไม่ดีอีกแล้ว เพราะว่าในเบื้องหน้าของเราได้มี Skibidi Toilet ใบเลื่อยโผล่มา และมันก็ตั้งท่าจะยิงลำแสงครับ Skibidi ตายกันไปซะ Skibidi ตูมจังหวะนี้ Point of View Cameraman ถึงกับร่วงลงมาเป็นมะม่วงเลยฮะ และคราวนี้ตัวของ Skibidi Toilet ก็จะคืบคลานมาเก็บ Point of View Cameraman ครับ แกตายแน่ Skibidi แต่ชะอ้าวโดนพวก Large Cameraman เก็บตุยไปซะงั้น หลังจากนั้น Point of View Cameraman ก็จะลุกขึ้นมา แต่ทว่าเจ้า Skibidi Toilet ตัวเมื่อกี้มันยังอยู่ฮะ ตูม มันได้ยิงใส่ Point of View Cameraman และทำให้ Point of View Cameraman ล้มลงไปอีกแล้ว จังหวะนี้เรียกได้ว่าลุกนั่งกันจนเมื่อยกันเลยทีเดียว ซึ่งตัวของ Large Speakerman ที่อยู่เบื้องหน้าของ Point of View Cameraman ก็ได้ล้มลงไป ไม่นะพี่เบิ้ม และได้ตุยลงไปในที่สุด แต่แล้วจากเบื้องบนก็ได้มีโดรนแมนผู้พันมาครับ ที่แกได้พาตัวของ Cameraman หนีขึ้นไปบนดาดฟ้าครับ ก่อนที่ตัวของ Large Drone Man จะบินมา และได้ใช้ missile nuke หัวชาวบ้านเขาอีกแล้ว ตูม แต่คือเจ้า Skibidi Toilet ก็ยังไม่ตุยฮะ มันยิงสวนกลับมา Skibidi พวกแกตายแน่ๆ Skibidi แต่แล้วมันก็โดน nuke เข้าที่หัวอย่างจังอีกทีครับ ตุยเย่ไปเรียบร้อย แล้วเราจะได้เห็นว่าตัวที่มาช่วยก็คือไททันโดรนแมนนั่นเองครับ โอ้โห อย่างเท่ และฉากก็จะตัดไปตอนต่อไปครับ โดยที่เปิดฉากมา เราจะเห็นว่าจริง ๆ แล้ว Skibidi Toilet ใบเลื่อยมันยังไม่ตุยฮะ อะไรกันครับเนี่ยทำไมเอ็นถึงถึกจังฟ้า แต่แล้วปืนของมันก็ได้เกิดช็อตขึ้นมาฮะ Skibidi แย่แล้ว Skibidi พี่ไททันโดรนแมนก็เลยยิงปืนใส่ซะเลย แล้วก็ยิงใส่อีกรัวๆ ก่อนที่จะเอากระสุนอัดหน้าครับ รอบนี้ตายแน่นอน Point of View Cameraman ก็กดไลค์ให้ไททันโดรนแมนครับ แต่คือมันก็ยังไม่ตายอยู่ดีซะอย่างนั้นอะไรกันครับเนี่ยนี่มันจะถึกไปแล้วนะเว้ย คราวนี้ไททันโดรนแมนก็พยายามจะยิงอีกทีครับ แต่ก็ได้มีค้อนปริศนาลอยมา ตูม ใช่ มันคือค้อนของไททันคาเมล่าแมนนั่นแหละ คราวนี้ตายแน่นอน100%ผมเอาหัวไปประกันให้เลยเอ้า ไททันโดรนแมนก็เลยเอาค้อนออกมาให้ไททันคาเมล่าแมนครับ ซึ่งไอ้บ้าเอ๋ย มันยังมีชีวิตอยู่ หัวตู หัวตู คราวนี้ไททันโดรนแมนก็เลยเอาค้อนทุบ Skibidi Toilet ใบเลื่อยซะเองเลย ตูม ตุยเย่ไป คราวนี้ตายแน่นะ ขนาดโดรนแมนยังทำท่าแบบ นี่มันอะไรวะเนี่ยทำไมมันอึดจัง ไททันโดรนแมนก็เอาค้อนคืนไททันคาเมล่าแมนไปฮะ แล้วพวกเขาก็ได้แท็กมือกัน ถัดมาจะเป็นคลิปซีซั่น4ของคุณ Spidarrund ครับ เปิดฉากมาตัวของ Point of View Cameraman จะบินอยู่กับพี่โดรนแมนฮะ ตั้งแต่มีโดรนแมนนี่คือเหมือนชีวิตจะสะดวกขึ้นเยอะเลยฮะ สงสัยพอสงครามจบ ต้องไปก่อตั้งสายการบินโดรนแมนแล้วมั้งเนี่ย โดยในเบื้องหน้าเราจะได้เจอกับไททันสปีกเกอร์แมนที่กำลังตื้อพวก Skibidi Toilet อยู่อีกด้วยครับ ตัวของโดรนแมนก็จะเอาตัวของ Point of View Cameraman ลงไว้บนหลังคา titan speakerman ก็โบกมือทักทายไปหนึ่งทีด้วยครับ และหลังจากนั้นเราจะได้เจอกับตัวของไททันโดรนแมนที่บินมาจอด titan speakerman ก็คือแบบศัตรูพี่แดงของเราก็คือตั้งปืนพร้อม อะไรกันไททันสปีกเกอร์แมนพี่แดงของเราไม่ได้ตามข่าวบ้างหรือไงฟะเนี่ย ซึ่งตัวของ Point of View Cameraman ก็จะบอกให้หยุด ก่อนที่ titan cameraman พี่ใหญ่ของเราจะลงมาเคลียร์เองครับ ใจเย็นโว้ย แล้วคือตัวของ titan cameraman ก็ลูบหัว titan speakerman ด้วยครับ เด็กดีเด็กดี Titan Speakerman ก็ฉุนเลยฮะ ก่อนที่ Titan Cameraman จะชี้นิ้วไปบอก Titan Drone Man ครับ เฮ้ย ไปจับมือกับมัน แต่ Titan Drone Man ก็ชี้ตามฮะ ไม่ได้ให้ชี้นิ้วตามโว้ย หมายถึงให้เองไปจับมือกับไอ้แดง พวกเขาก็ได้จับมือกันเรียบร้อย แต่พี่แดงของเราก็คือ what the กันเลยทีเดียวฮะ คราวนี้ Titan TV Man เองก็จะวาร์ปมาด้วย และฉากก็จะตัดไปหาพวก Cameraman อีกกลุ่ม ที่ตอนนี้เขากำลังแอบส่องพวก Skibidi Toilet พร้อมกับปู่วิทย์และก็ลุงเหลี่ยมอยู่ฮะ แต่แล้วก็ได้มีพวก Police Skibidi Toilet วาร์ปมาเฉยเลย แถมมาแบบตาแดงด้วย ไม่รู้ไปโดนตัวไหนมา ทันใดนั้นพวก Police Skibidi Toilet ก็จะวาร์ปหายไปฮะ และ Jetpack Skibidi Toilet ก็จะมากระซิบบอกกับ G-Man Skibidi Toilet หัวหน้าของมันครับ ลูกพี่ มันมีหมามาแอบมองเราด้วยครับ แล้วทำไมไอ้หมอนี่มันก็ตาแดงฟะ และใช่ฮะ มันคือฉากแบบเดียวกับตอนที่ต้นฉบับที่ตัวของ Cameraman แลกไลค์กันเลยฮะ ก็คงต้องขอบอกเลยครับว่า Press F to Respect ของแท้ตูม และเรื่องก็จะเฉลยว่าเราได้เห็นทุกอย่างผ่าน Large TV Man นั่นเองครับ ก็คือเรียกได้ว่าเหมือนกับต้นฉบับเลย แล้วคือข้างหลังของพวกเขาก็จะมีพวกไททันพร้อมเลยฮะ ยกเว้น Titan TV Man นะ และฉากถัดมาก็จะตัดมาหา Cameraman ที่กำลังยิงไฟกับพวก Skibidi Toilet อย่างต่อเนื่องครับ ทันใดนั้นในเบื้องหน้าของเรา เราจะได้พบกับเฮลิคอปเตอร์ Rocket Skibidi Toilet อีกด้วย ตัวของ Point of View Cameraman ก็พยายามยิงสวนครับ แต่เจ้า Skibidi Toilet ก็หลบได้หมด แต่สุดท้ายเจ้า Skibidi Toilet มันก็ไม่รอดฮะ โดนพี่โดนแมนของเราสอยร่วงไป Point of View Cameraman ที่เห็นอย่างนั้น ก็กดไลค์ให้กับพี่โดนแมนไปหนึ่งทีครับ ตัวของโดนแมนเองก็พยักหน้าให้ครับ แต่แล้วในเบื้องหน้าของเราก็ได้มีตัวของ Skibidi Toilet ขนาดใหญ่มาครับ ตัวของ Large Cameraman ทางด้านซ้ายก็ได้ยิงสกัดไปหนึ่งที แต่ก็ไม่มีผลเลยฮะ ต้องขอบอกจริงๆว่า Skibidi Toilet จักรวาลนี้เนี่ยอย่างถึกเลยโว้ย ซึ่งในจังหวะนั้นกระสุนของ Point of View Cameraman ก็ได้หมดได้จังหวะพอดีเลยครับทำให้เขายิงสวนไปไม่ได้ แต่สุดท้ายก็ได้มีโถส้วมปริศนาลอยมาครับ อัดใส่เจ้า Large Skibidi Toilet ไปตูมเรียบร้อย หลังจากนั้นพี่โดนแมนก็จะพา Point of View Cameraman บินไปฮะ และเราจะได้เห็นไททันโดนแมนที่ซัดกับพวก Skibidi Toilet อยู่ด้วย และปราบมันได้สำเร็จในที่สุด ด้วยการอัดใส่หน้ารัวๆครับ แต่แล้วก็ได้มีจรวดลอยมาใส่ตัวของไททันโดนแมนครับ ซึ่งไททันโดนแมนก็รับเอาไว้ได้ ก่อนที่จะบีบมันแตกคามือเลยครับ แล้วมันก็คือฝีมือของเฮลิคอปเตอร์ Rocket Skibidi Toilet นั่นเอง Skibidi แกต้องโดนอีกที Skibidi แต่ยังไม่ทันได้ยิงเลยครับ โดนสวนมาตุยเย่ไปซะก่อน จบการ และแล้วเราก็ได้เผชิญหน้ากับหัวหน้าของพวก Skibidi Toilet อย่างลุงจีแมนนั่นเองครับ มาถึงก็ยิงไททันโดนแมนร่วงไปเลย อย่างโหด แต่ Titan Cameraman ก็มาขวางเอาไว้ และกาง barrier กันเอาไว้ได้ครับ และได้ยิงสวน G-Man Skibidi Toilet ไปหนึ่งดอก ทันใดนั้นไททันโดนแมนก็ลุกขึ้นมาเอาคืนบ้าง ตัวของไททันโดนแมนได้ยิง missile จำนวนมากใส่ลุง G-Man ครับตูม แต่ลุง G-Man ก็แค่แว่นหลุดเท่านั้นเองแหม่สมกับเป็นลุง G-Man จริงๆครับ โคตรถึก น้อย มันเจ็บนะโว้ย ถัดมาก็จะเป็นคลิปซีซั่น5ครับ โดยที่เปิดฉากมาจะเป็นฉากสงครามระหว่างพวก Skibidi Toilet กับกลุ่มของพันธมิตรครับ และต้องเรียกได้ว่ารุนแรงจัดๆเลยฮะ โดยที่เราจะได้เห็น cameraman ชุดม่วง สุดแปลกประหลาดอีกด้วยครับ ซึ่งพี่แกจะบอก Point of View Cameraman ให้เงียบๆเฉยๆ และในเบื้องหน้าของ Point of View Cameraman เราจะได้พบกับ Rocket Skibidi Toilet ครับ ซึ่งคราวนี้ตัวของ Rocket Skibidi Toilet ก็ได้ยิงจรวดเปิดมาครับ ตูม เรียกได้ว่าหน้าหงายกันทั้งก๊ก แล้วก็จะมี Rocket Skibidi Toilet ทหารมาเสริมกองกำลังพวก Skibidi Toilet อีกด้วยครับ ตัวของ Point of View Cameraman ก็พยายามจะยิงสวนกลับไป แต่คือพี่ทหารเรียกได้ว่าไม่เป็นอะไรเลยฮะ ไม่เจ็บไม่คันของแท้ พี่ Rocket Skibidi Toilet ทหาร ก็ได้ตั้งท่าพร้อมยิงจรวดฮะ แถมฟันสวยซะด้วยนะ ทันใดนั้นตัวของ Large Cameraman ที่ล้มลงไป ก็ได้ยิงสวนใส่พี่ทหาร Skibidi Toilet ไปหนึ่งทีครับ จังหวะนี้เรียกได้ว่าหน้าโยกกันไปเลย แต่ Skibidi Toilet ทหารก็ไม่เจ็บไม่คันเท่าไหร่ครับ Skibidi on เว้ย แต่แล้วก็ได้มีโถส้วมลอยมากระแทกหน้าพี่แก่ฮะ คราวนี้ตุยเย่ของจริง ซึ่งมันก็คือฝีมือของ Titan Speakerman พี่แดงของเรานั่นเอง มาถึงพี่แดงก็ลอยตัวขึ้นฟ้า และได้ยิงปืน blaster เก็บพวก Skibidi Toilet ไปหมดในทันทีครับ แต่จากที่ผมใช้สมองแมวๆของผมคิดไว้ พวก Skibidi Toilet ไม่น่าจะตุยครับ เพราะจักรวาลนี้ Skibidi Toilet ยังถึกเลยโว้ย นั่นไง missile ลอยสวนกลับมาแล้ว Titan Speakerman ถึงกับต้องโยกหลบเลยฮะ คราวนี้ Titan Speakerman ก็พุ่งเข้าชนอย่างแรง ตูม และได้กดชักโครกเจ้า Skibidi Toilet ไปครับ เอ้า ได้เหรอ และที่ผ่านมาทำไมพวกไททันไม่กดชักโครกฟ้า ซ้ำ Skibidi Toilet ไปตั้งหลายที กดชักโครกเอาก็จบแล้วเป้า คราวนี้ Titan Speakerman มาถึงก็จะพูดประโยคประจำตัวอีกแล้วฮะ ทันใดนั้นก็ได้มี jetpack Skibidi Toilet ที่มาพร้อมกับถังปืนกรดแต่ปืนกลับไม่ออกเป็นน้ำกรดซะงั้น แต่ปืนมันก็โหดจัดเลยครับกระสุนเดียวทำเอาปืนของ Titan Speakerman ช็อตไปเลย เฮ้ย อะไรกัน Titan Speakerman ก็พยายามจะสวนคืนไปฮะ แต่ปืนอีกข้างก็โดนกระสุนเดิมทำให้ Speakerman ใช้ปืนไม่ได้ทั้งสองข้างเลยครับ กระสุนนี้มันโกงจังวะ ซึ่งคราวนี้ Point of View Cameraman ก็จะปีนขึ้นไป เพื่อส่องเหตุการณ์และเราจะได้เห็น Police Skibidi Toilet ตาแดงวาร์ปมาฮะเรียกได้ว่าจังหวะหมาหมู่ของแท้ จังหวะนี้ Titan Speakerman คือ ปืนใช้ไม่ได้ ตูใช้มีดแทนก็ได้ แต่ชะอ้าว จอทีวีซ่า แล้วเปลี่ยนมาเป็นเหตุการณ์ของไททันโดนแมนกับ Titan Cameraman เฉยเลยฮะ ซึ่งในฉากนี้เราจะได้เห็นตัวของไททันโดนแมนสาดกระสุนรัวๆใส่ลุงจีแมน ใช่ฮะมันคือฉากก่อนหน้านี้ครับ โดยที่ตัวของลุงจีแมนก็ได้แว่นหลุดหายไป แต่ลุงจีแมนยังไม่ทันได้ทรงได้สวนอะไรเลยฮะ โดน Titan Cameraman ยิงตูม และคราวนี้ไททันโดนแมนกับ Titan Cameraman ก็พยักหน้าให้กัน และได้ตั้งท่าชกครับ อยู่ดีๆ ก็จะกลายไปเป็นก้าวแรกสู่สังเวียนไปซะอย่างนั้น ทันใดนั้นก็ได้มีเสียง iPad ดังขึ้นมาครับ ซึ่งคราวนี้เราจะได้เห็นว่าตัวของ Titan Speakerman กำลังอิบอาย และได้มีการขอความช่วยเหลือฮะ ตัวของ Titan Cameraman ก็เลยส่งไททันโดนแมนไปครับ ไอเด็กใหม่ไปช่วยบักแดงสิ ได้ครับลูกพี่ และข่าวนี้ฉากก็จะตัดมาหาให้เราได้เห็นถึงความอิบอายของพี่แดงฮะ พี่แดงที่มีแต่มีดโง่ๆสองด้ามก็ได้โดนยิงใส่ครับ แต่พี่แดงของเราก็ไม่ยอมแพ้ ปล่อยคลื่นเสียงใส่เจ้า Skibidi Toilet ปิว และได้ไปชนกับภูเขาระเบิดตุยมั้ง ผมชักเริ่มไม่มั่นใจแล้วว่ามันตุยหรือเปล่า คราวนี้ตัวของพี่ตำรวจก็ได้ตั้งปืนและพร้อมยิงใส่ Titan Speakerman ครับ และเดี๋ยวไอ้ตัวเมื่อกี้มันไม่ตายจริงด้วย ซึ่ง Titan Speakerman ที่โดนพี่ตำรวจตาแดงยิงเลเซอร์ใส่ก็ถึงกับล้มเลยฮะ คราวนี้ Titan Speakerman ก็เลยใช้ท่าไม้ตายที่ดีที่สุด และรุนแรงที่สุด ใส่ตัวของคุณตำรวจฮะ ก็คือเอาคลื่นเสียงยัดใส่หูนี่แหละ แต่เจ้า Skibidi Toilet ที่มีถังกด แต่ปืนไม่ออกเป็นกด ก็ได้ใช้สว่านเจาะหลัง Titan Speakerman ครับ และใช่ฮะ บักตำรวจ Skibidi Toilet โดนคลื่นเสียงไปขนาดนั้นก็ยังไม่เป็นอะไรเลยครับ แถมยิงลำแสงใส่ Titan Speakerman อีก จังหวะนี้ Titan Speakerman ถึงกับลำโพงร่วงเลยฮะ และ Titan Speakerman ก็นอนจมกองพื้นในที่สุด ซึ่งเจ้า Police Skibidi Toilet ก็หวังจะปลิดชีพพี่แดงของเราครับ แต่ทันใดนั้นก็ได้มีจรวดมาช่วยพี่แดงเอาไว้ และใช่แล้วมันคือจรวดของไททันโดรนแมนนั่นเอง ตูม แต่ถ้าถามว่า Skibidi Toilet เป็นอะไรไหม ใช่ฮะไร้รอยขีดข่วน พวก Skibidi Toilet ได้รวมตัวกันเพื่อตั้งรับครับ แต่ไททันโดรนแมนเนี่ยไม่ได้มาคนเดียว เขาตบมือเรียก titan TV man มาเสริมฮะ เจ้า Police Skibidi Toilet ตาแดง เห็นแบบนั้นก็รีบยิงซ้ำเก็บ Titan Speakerman ก่อนเลยฮะ Skibidi ตายซาแต่ไททันโดรนแมนก็ได้มาช่วยเอาไว้ได้ทัน และได้ยิงซ้ำรัวๆไปหลายดอกเลยฮะ และเจ้า Skibidi Toilet ปืนกดที่ไม่มีกดก็ได้มายิงสกัดตัวของไททันโดรนแมนเอาไว้ ตัวของ titan TV man ก็ได้ใช้ท่าไม้ตาย ที่เรียกได้ว่าโกงจัดๆอย่างลำแสงสะกดจิตสีแดง แต่ตัวของ Skibidi Toilet พวกนี้คืออย่างโกงเลย เจ้า Skibidi Toilet สว่านมัน counter titan TV man ได้เฉย ด้วยการยิงลำแสงสีฟ้าใส่ Skibidi บอลเกงกีตูม titan TV man ก็ได้โชว์ร่างของเขา ที่เป็นแบบต้นฉบับในเวอร์ชันอัปเกรดของคุณ dafuqboom ออกมาครับ จังหวะนี้พวกเขาก็ได้ตั้งท่าพร้อมบวกกันต่อ แต่ว่าพวก Skibidi Toilet ได้ตัดสินใจบินหนีแทนครับ titan TV man ก็ได้ชี้และให้ไททันโดรนแมนอุ้ม titan speakerman ไปก่อนครับมันนี่มาเจ้าแดง แต่พอไททันโดรนแมนอุ้มพี่แดงไปเท่านั้นแหละ คราวนี้บักตำรวจก็ว้ากลับมาเฉยเลย เพราะว่าเห็นว่าไททัน TV man เหลือตัวเดียว โคตรเหลี่ยม แถมคราวนี้ยกเพื่อนมาเป็นฝูง คราวนี้ไททัน TV man ก็พร้อมบวกฮะ เรียกได้ว่าลงโลกคือเตรียมมาพร้อม และแถมมีเลนกันจอทีวีซะด้วย และถัดมาจะเป็นตอนที่ 22 ของคุณ Spidarrund ครับ ฉากจะตัดมาหาฝั่ง titan cameraman ที่เรียกได้ว่ากำลังจะกระทืบพวก Skibidi Toilet อยู่ครับ คือกระทืบจริงๆนะ ตุยเย่คาเท้าเลย และพวก Rocket Skibidi Toilet ก็เริ่มเปิดฉากยิงใส่ titan cameraman ครับ ตัวของ titan cameraman ก็เลยเอาปืน railgun ยิงสวนคืนไป ตูมร่วงเป็นมะม่วงเลยฮะ แต่แล้วก็ได้มีเจ้า Skibidi Toilet ตัวหนึ่งโผล่มา ยิงใส่ titan cameraman ครับ titan cameraman ก็เลยซัดหน้าไปหนึ่งที แล้วก็ยิงใส่อีกหนึ่งทีครับ ก่อนจะเรียกค้อนมาใส่มือ แล้วมันคือการเรียกค้อนแบบทอชัดๆและเขาก็ได้เอาค้อนฟาดหัว Skibidi Toilet ตัวเย่ไปฮะ Point of View Cameraman ก็ได้กดไลค์ให้ ก่อนที่ลุง G-Man นี่คือตาแบบอย่างฮา อาการฟกช้ำจากรอบที่แล้วมันยังไม่หายดีเลยฮะ แต่ลุงแกมาแบบอัปเกรดซะด้วย มาถึงลุงแกก็ยิงใส่ Titan Cameraman ด้วยเลเซอร์ครับ แต่เหมือนจะยิงไม่เข้าสักเท่าไหร่ Titan Cameraman ก็ชะล่าใจมั้งครับ ลุง G-Man ก็ใช้จังหวะนี้ ยิงปืนสีแดงอัดซัดหน้า Titan Cameraman ซะเลย ตูมคราวนี้ของจริงวะครับ อย่างแรง ซึ่ง Point of View Cameraman ก็ได้ยิงปืน stun ช่วย support พี่ใหญ่ครับ ลุง G-Man จังหวะนี้ได้หันมาหา Point of View Cameraman ครับ น้อย ไอ้ปลาซิวปลาสร้อย แต่มันก็ช่วยให้ Titan Cameraman ได้มีจังหวะฟื้นตัว และ Titan Cameraman ก็ได้เอาค้อนฟาดใส่ G-Man ไปหนึ่งดอกเต็มๆ แต่ G-Man ก็อึดจริงๆครับ แต่แล้วยังไม่ทันได้รู้เลยว่าเกิดอะไรขึ้น ฉากก็จะกลับมาหาลาร์ TV Man ที่อยู่ในห้องทดลองของพวก Cameraman ครับ ซึ่งในห้องก็จะมีทั้งภาพของคุณ dafuqboom และดอมสตูดิโอด้วยครับ และก็มีภาพของช่องคุณเวอร์แลนซ์และช่องของคุณ Spidarrund และมีรูปของแมวตัวหนึ่งด้วยครับ แต่ผมไม่มั่นใจว่าเขาใช่ยูทูบเบอร์ไหมนะครับ ซึ่งตัวของ Point of View Cameraman ก็จะเดินไปดู แล้วเราจะได้เห็นพวกโดรนแมนรวมถึงพวกนักวิทยาศาสตร์ ทั้ง Cameraman Speakerman กำลังซ่อมแซม Titan Speakerman อยู่นั่นเองครับ ถัดมาเป็นตอนที่ 23 ฉากก็จะแสดงให้เห็นถึงตอนต่อ หลังจากที่ตัวของ Titan TV Man ได้โดนลุมตืมนั่นเองครับ แต่พี่ Titan TV Man ของเราก็เรียกได้ว่าโหดจัดๆจริงๆครับ ไม่กลัวอะไรเลย มาถึง Skibidi Toilet ที่เหมือนยานบิน ก็ได้ยิงเปิด แต่โดน Titan TV Man ยิงสวนไปครับ ถัดมาคือ Skibidi Toilet อีกตัวหนึ่งที่ชาร์จปืนพร้อมกับ Police Skibidi Toilet พวกเขาก็ได้ยิงใส่ตัวของ Titan TV Man เป็นเต็มๆครับ และแถมยิงไปใส่แกนกลางซะด้วย แต่เดี๋ยวนะ ถ้าเป็นแบบต้นฉบับก็จะหมายความว่ามันดูดพลังงานได้นะสิ จริงด้วย คราวนี้นี่อิ่มเลยมั้ง ที่ Titan TV Man ก็จะถอดหัวไปสู้ครับ ซึ่งระหว่างนั้นเจ้า Skibidi Toilet อีกตัวก็จะยิงใส่ Titan TV Man ครับ Titan TV Man ก็เลยถอดหัวจากไหล่ออกมา แล้วมันก็ไปสาดลำแสงใส่ Skibidi Toilet ครับ เรียกได้ว่าจักรวาลไหนก็โกงจริงๆ ไอ้ร่างใหม่เนี่ย แต่แล้วเจ้า Police Skibidi Toilet ที่ถึกจัดๆก็ได้ยิงสวนจอของ Titan TV Man ครับ แต่ Titan TV Man ก็ได้รับเอาไว้ด้วยเลนส์กันแสงฮะ ซึ่งคราวนี้จอ Titan TV Man ก็ได้ใช้ลำแสงสะกดจิตสีแดง แต่ทว่าก็ได้มี Skibidi Toilet มายิงจากข้างหลัง โอ้โห อย่างมันเลยฮะจังหวะนี้ Titan TV Man ก็เลยเอาดาบฟันเจ้า Skibidi Toilet ที่ยิงมาจากข้างหลังซะเลย และปิดท้ายด้วยการแทงไปอีกหนึ่งทีครับ เรียกได้ว่าเลี้ยงไม่โตแน่นอนจังหวะนี้ ซึ่งในคราวนี้เจ้า Skibidi Toilet อีกตัว ก็ได้ยิงใส่ Titan TV Man ครับ Titan TV Man ก็พยายามยิงสวนด้วยกระสุนสีม่วง แต่มันก็บินหนีไปได้ คราวนี้เจ้า Police Skibidi Toilet ก็พยายามยิงสวนบ้าง แต่ก็โดน Titan TV Man ยิงสวนไปครับ เรียกได้ว่าป้ายตำรวจหลุดเลยฮะ คือจะบอกว่าสู้กันแทบตาย ทำลายได้แค่ป้ายตำรวจเนี่ยนะ คราวนี้พวก Skibidi Toilet มันก็รวมร่างกัน แถมเจ้า Skibidi Toilet มันยังใส่แว่นกันแดดให้เพื่อนอีกด้วย คราวนี้ Titan TV Man ก็อิบอายสิครับทีนี้ และเรื่องก็ได้จบลงไป ผมขอบอกเลยว่า Skibidi Toilet จักรวาลนี้มันโหดเกินหน้าเกินตาไปแล้วโว้ย แถมถึกอีกตั้งหาก แล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ